อะไรนะกะทิปูสอง
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน
กะทิปูสองป่าสอง
ที่อยู่ทั้งในและก็ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปาย channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
พี่แนทเอาอะไร
มา
พี่นัทเอาอะไร
มื้อนี้เฮามาเที่ยวงาน
ปูสอง
กาชาดจังหวัดสกลนครครับ
นี่เอาไหมเอาไหม
กำลังสิมากิน
กะทิไก่หนึ่ง มันขาดไปคนนึงไหม
ขนมจีน
กะทิไก่
เมืองตรัง
กะทิไก่
บ้านเฮาก็เอิ้นว่าข้าวปุ้นนั่นแหละครับ
อ๋อ
ขนมเส้นข้าวปุ้น
ครบไหม
แต่น้ำยาก็มีหลากหลายเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นบุก
อะไรยาย อ่ะ
มีถั่วงอก
พี่ถ่ายไก่เนี่ย
ส้มผักกาด
แมนข่อยสิไปวนเวียงนฤมลแล้วข่อยสิไปนอนอยู่บ้านพี่แตง
ผักอีตู ถั่วฝักยาว อันนี้คือกะหล่ำปีหั่นฝอย แล้วก็บักแตง
เราลืมแนะนำสมาชิกที่มากับเรา
แมนสมาชิกนิรนามของเราก็มี
6 คน
นิรนามสิ
6 คน
คนแรก มาแล้วมาแล้ว
ถามหาความจอยบ่มีนะครับเลย
กะทิลูกชิ้น
คน
อ่าฮะ
ว้ายระวังความอุ้ยน่ากินมากเลย
ชิ้น
อันนี้ น้ำกะทิปู ผักอันนี้เขาให้กินเหรอบ่อั้นเนาะ
ไม่อ่านค่ะกินเลย
เฮ้ยทำไมเอาซ่อมมาให้เขาสองอัน
เอาไปจากซอง ถ้าสิบ่แบ่งกันก็ได้ เอาไปซ่อมให้เราสอง
กินแล้วนะคะ กินแล้วนะคะปิดคลิปก่อนปิดก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปตัด
เซิร์น
เดี๋ยวก็ว่าทำไม
มาซิมก่อนเนาะ
ของเจ้านั่นเนี่ย
น้ำยาปลา
เดี๋ยวป้าไม่ใส่ผักเหรอคะ
คนนั้นคนไหน
ซิมก่อน
ไม่รู้เอาให้เลย ตัวนี้ลืมไหมลืมหมูลืมถั่วไหม
โอ้เผ็ด
มันคือเป็นคนแบบ
แซ่บพี่น้อง
เป็นยังไงทดสอบได้บ่ล่ะ เอาอะไร เอาอะไร
อร่อยไหมคะน้องนุ
อร่อยอ่ะ ดีค่ะพี่ปู นะ
ดูอร่อยอร่อยอันนี้น้ำอะไรคะน้องฟาง
แซ่บมาก กะทิไก่ค่ะ
กะทิไก่ น้องนุ่นกินอะไรเหรอคะ
กินผัก
โอ้โห เดินกลับค่ะ
ไม่ตอบด้วยเลย
กินจนเบิด แซ่บปะ
บ่แซ่บปานใดมันอิ่ม
แซ่บเพิ่นว่า เผ็ดเล็กน้อย
รสชาติพอได้กินอยู่ครับ
อิ่มมาก <laughs> พี่ปายครับมันจะอิ่มมาก
ไปเลยต่อ
ขออภัยพี่น้องเพิ่นผู้บ่กินเผ็ดเด้อครับเด้อ
เลยเนาะ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดขนาดเลย
นี่ก็พี่สันก็บอกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่ฟาง
เผ็ดปะ
อร่อย
ก็ว่าอร่อยพี่นุ่นก็
หนูไม่เผ็ดนะ อร่อย
อร่อยเช่นกัน
อร่อยจัง
หนูว่าไม่เผ็ด
อร่อย
ไม่เผ็ดเลย
อร่อยอร่อยอร่อยแซ่บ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 
โอ้ ยังเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลย
คนนี้เขาเผ็ด
อืม
มาทีนี้น้องนุ่นก็จะพามา challenge นะคะ challenge เงิน 100 บาทจะจับได้อะไรบ้าง เขาก็ไป
เดินๆ สิหิวข้าว
ปกติเลยเฮาบ่กิน
บ่กิน
แต่เฮาให้
แต่มื้อนี้
ซื้อบัตรได้ห้าใบ
พี่น้อง
แล้วก็จะไปจับ
เราช่วยกาชาด
นะคะ ไปช้อน
ถ้าเราไม่ช่วยกาชาด แล้วใครจากกาชาดจะช่วยเรา
มันจะเป็นสระอะไรไม่รู้นะ เป็นเรือหรือเปล่า ช้อนอยู่ในเรือนะคะ ไปช้อนมาห้าอัน ดูสิเขาจะได้รางวัลอะไรสองพี่น้องเนี่ย ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ ดูสนุกสนานกันเชียว ไม่ได้สักที ได้หรือยังน้องนุ่น นานจังเลย ได้หรือยัง กี่อันละ ครบแล้ว น้องนุ่นกำลังจะเดินไปแลกของรางวัลพี่ปายก็